ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โลกกำลังอยู่ในยุคสงครามเย็น อเมริกากับโซเวียตคือสองขั้วอำนาจที่พร้อมจะลุกเป็นไฟได้ทุกเมื่อ แต่ท่ามกลางสมรภูมิที่เต็มไปด้วยการแย่งชิงอิทธิพล ไม่มีใครคาดคิดว่า จีนกับโซเวียต ประเทศคอมมิวนิสต์ด้วยกันเอง จะหันปืนใส่กันอย่างดุเดือด และที่น่ากลัวที่สุด โซเวียตเคยคิดใช้นิวเคลียร์ถล่มจีน จริง ๆ แม้จะมีอุดมการณ์คอมมิวนิสต์เหมือนกัน แต่จีนกับโซเวียตไม่ได้รักกันอย่างที่โลกคิด หลังสตาลินตายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โซเวียตเริ่มผ่อนคลายมากขึ้น แต่จีนโดย Mao Zedong กลับมองว่าโซเวียตกำลังทรยศอุดมการณ์ปฏิวัติ ความเห็นไม่ลงรอย ความขัดแย้งเรื่องใครจะเป็นผู้นำโลกคอมมิวนิสต์ บวกกับปัญหาเขตแดนที่ค้างคามานับร้อยปี ทั้งหมดนำไปสู่การประจันหน้าบนแม่น้ำอุซูรีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า
เดือนมีนาคม หนึ่งเก้าหกเก้า ทหารจีนหลายร้อยนาย ลอบข้ามแม่น้ำอุซูรี และเข้ายึดเกาะเจนเป่า ซึ่งเป็นดินแดนพิพาทกลางแม่น้ำ โซเวียตไม่รอช้า ส่งทหารพร้อมรถถังเข้าตอบโต้ทันที เกิดการยิงปะทะกันอย่างหนัก มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยนายจากทั้งสองฝ่าย แม้จะเป็นแค่เกาะเล็กๆ แต่มันกลายเป็นจุดที่โลกจับตาว่า สงครามค่ายคอมมิวนิสต์อาจเกิดขึ้นจริง จากความขัดแย้งเล็กๆ บานปลาย จนโซเวียตเริ่มพิจารณาอย่างจริงจังว่า จะโจมตีจีนด้วยนิวเคลียร์เชิงป้องปราม มีรายงานว่าโซเวียตเสนอแนวคิดนี้ในที่ประชุมระดับสูง หวังจะหยุดยั้งจีน ไม่ให้กลายเป็นภัยร้ายแรงกว่าทุนนิยม แต่แล้ว อเมริกา คู่แข่งของจีน กลับเป็นฝ่ายที่เตือนโซเวียตว่า หากใช้ระเบิดนิวเคลียร์กับจีน อเมริกาจะถือว่าเป็นภัยต่อสันติภาพโลก เหตุการณ์นี้ทำให้จีนตระหนักว่า โซเวียตไม่ใช่มิตรอีกต่อไป เหมา เจ๋อตงเริ่มหันหน้าหารือกับศัตรูเก่าอย่างอเมริกา และในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ก็เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ประธานาธิบดี นิกสัน เดินทางเยือนจีนครั้งแรก เปิดประตูความสัมพันธ์จีนสหรัฐครั้งใหม่ ความขัดแย้งชายแดนจีนโซเวียตในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ไม่ใช่แค่เรื่องพรมแดนเล็กๆ แต่มันคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในโลกคอมมิวนิสต์ ที่ทำให้จีนโซเวียตแตกคอถาวร และทำให้จีนจับมืออเมริกา เปลี่ยนทิศทางของสงครามเย็นไปตลอดกาล
TimeShot History เล่าเรื่องใหญ่ของโลกในเวลาไม่กี่นาที กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ